สวัสดีค่ะทักทายพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เปิดทั่วโลก ตอนนี้คุณยายมาอยู่ที่ตลาดทศกัณฐ์แวะกินโจ๊ก อาม่าอยากกินโจ๊กเพราะว่าจะพาอาม่าไปทำตาที่โรงพยาบาลราชประชา วันนี้ฝนตก ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ตั้งแต่ตีห้าเลย วันนี้วันที่สิบสามนะวันอังคารเดี๋ยวยายจะกลับกล้องให้ดูด้วย กลับกล้องดูอาม่ากำลังกินโจ๊กอร่อยมาก กลับกล้องมาแล้วอาม่ากินโจ๊กอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อาม่าบอกอร่อยค่ะ โจ๊กอร่อยมาก เกาเหลาเลือดหมูก็อร่อยป้าฟ้าก็กินป้าฟ้าอร่อยไหม วันนี้ป้าฟ้าต้องใส่หมวกเพราะว่าฝนตก ค่ะ ฝนตกแรงด้วยค่ะ อันนี้ของยายลมนะคะ เป็นยังไงคะพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เปิดทั่วโลก วันนี้ฝนคงจะตกทั่วฟ้าเลยเนาะ อันนี้เป็นตลาดทศกัณฐ์นะ อาหารอร่อยอร่อยเยอะนะ เออ มีขาหมูด้วยขาหมูลุงอะไรนะลุงยอดใช่ไหม ที่นี่จะมีขาหมูลุงยอดนะ แต่ไม่รู้ขายอยู่ฝั่งไหน <laughs> ยายไม่ค่อยได้มาป้าฟ้ามาบ่อย ใช่ไหมป้าฟ้ามาบ่อยใช่ไหมคะ <laughs> ป้าฟ้าจะรู้ร้านของกินอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าที่แน่ๆอาม่าจะ ติดใจโจ๊กมากเลย โจ๊กอร่อยมาลองดูนะคะ ไม่ลองไม่รู้นะ คือเราต้องลองค่ะ เราจะได้รู้ว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าเนาะ เออ แต่ยายว่ามันต้องอร่อยมากๆ เพราะว่าอาม่าติดใจมากเลยค่ะ อาม่ากับป๋าป๋าก็ชอบส่วนมากป๋ากินอะไรอ่ะพี่ฟ้า
โจ๊กอ่ะก็มากินโจ๊ก
ป๋าก็กินโจ๊กเหมือนกันเหรอเออป๋าก็กินโจ๊กค่ะอาม่าก็กินโจ๊ก ส่วนป้าฟ้าคงกินเกาเหลาตลอดเลยใช่ไหม
ทุกทีก็กินโจ๊ก
กินโจ๊ก
มีวันเนี้ยวันแรกที่กินเกาเหลา
อ๋อ อร่อยอร่อยนำกันจ้า อยู่ตลาดทศกัณฐ์นะคะ